โบราณอาจารย์ท่านบอกลักษณะของคนเก่งแต่ไม่กร่างเอาไว้เจ็ดประการด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง เรียนรู้จากความผิดพลาดบกพร่องของตัวเอง เมื่อผิดก็ต้องแก้ผิดไม่ใช่ไปแก้ผิดกันนะครับ อย่าไปแถอย่าไปดื้ออย่าไปด้าน คิดผิดก็ต้องคิดใหม่ ทำผิดต้องทำใหม่ พูดผิดก็ต้องพูดใหม่ สอนผิดก็ต้องสอนใหม่ ถือหลักว่าเมื่อชีวิตผิดหวังอย่านั่งท้อ จงรีบต่อสู้เถิดจะเกิดผล ผิดเป็นครูรู้แก้ให้แก่ตน เกิดเป็นคนต้องต่อสู้จึงอยู่ดี พระภิกษุพญานรรัตนราชมานิต หรือหลวงพ่อธรรมวิตโกภิกขุวัดเทพศิรินทราวาส ท่านก็สอนเอาไว้นะครับว่า ผิดหนึ่งพึงจดไว้ในสมอง เร่งระวังผิดสองภายหน้า สามผิดเร่งคิดตรองจงหนักเพื่อนเอ่ย ถึงสี่อีกทีห้า หกซ้ำอภัยไฉน ประการที่สองพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ ตาดูหูฟังสมองคิดจิตใจจดจ่อ แล้วก็อย่าไปรอให้คนอื่นเข้ามาช่วย คนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนั้นต้องตื่นตัวนะครับ ปิดอบาย ขยายปัญญา สรรหาความเจริญ ตัดส่วนเกินของชีวิต ยึดเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงความขัดแย้ง ไม่แบ่งพวกพรรค รู้รักสามัคคี นี่แหละคือการพัฒนาตัวเองนะครับ ประการที่สาม มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ศรัทธาสาธุปฏิติตา นะครับ มีความเชื่อมั่นไม่หวั่นไหว ทำอะไรก็สำเร็จดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ นั้นถ้าเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแล้ว ก็ต้องทำ ก็ต้องพูด ก็ต้องคิดในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่ถูก ในสิ่งที่งามนะครับ ความสำเร็จก็รออยู่เบื้องหน้า ประการที่สี่ มีความมุ่งมั่นอดทน กล้าคิดกล้าไต่บันไดฝัน มุ่งมั่นไม่รันทดไม่ถดถอย เรียนรู้ฝึกฝนอดทนคอย ที่สุดก็จะค่อยๆเก่งกล้า แล้วก็คว้าชัยในที่สุดนะครับ ประการที่ห้า ถือคติว่า ฉันจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ เพราะว่าฉันได้ภาคเพียรได้พยายาม โดยถือหลักว่าทุกความพยายามอาจไม่ได้มาซึ่งความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จล้วนได้มาจากความพยายาม ยอดเขาสูงเสียดฟ้าถ้าขยัน มีจิตมั่นมุ่งไต่ด้วยใจหาญ เมื่อเหนื่อยนักพักมาไม่ช้านาน ยอดตระหง่านยังต่ำกว่าฝ่าเท้าคน ก็เหมือนกับเรา ทำอะไรทำจริงไม่ทิ้งขว้าง แม้ค่อนข้างยากเข็นต้องเห็นผล เราฝักใฝ่ใจจ่อจดสู้อดทน ย่อมนำตนแล้ววันหนึ่งถึงเส้นชัยนะครับ ประการที่หก ถือคติว่าต้องตื่นแต่เช้านะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย โบราณท่านบอกว่านักปราชญ์นี่จะนอนสี่ สี่นี่คือชั่วโมงนะครับ นักปราชญ์นอนสี่ เศรษฐีนอนหก ยาจกนอนแปด ทำหมูกับแรดนี่จะนอนทั้งวัน นั้นถ้าไม่อยากจะเป็นหมูไม่อยากจะเป็นแรดก็อย่าไปนอนทั้งวัน ตื่นแต่เช้าๆนะครับ สุดท้ายครับ ขอบคุณชีวิตของเราในทุกๆวัน ที่เกิดมาทำให้เราได้คิดดี เราพูดดีเราทำดี เป็นศักดิ์เป็นสีแก่ตัวเอง คิดดีพูดดีทำดี เป็นสีเป็นพรสูงสุด ไม่มีพรเทพหรือพรมนุษย์ เปรียบประดุจความดีที่เราต้องทำเอง นี่คือคนเก่งแต่ไม่กร่าง